ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ คนควายใหญ่ วันนี้ก็มาไกลถึงไพศาลฟาร์มอำเภอลาดยาวเนาะ
ครับ ครับผม
มาเจอกับพี่อะไรนี่
เล็กครับ
พี่เล็กพี่เล็กพี่หรือน้องไม่รู้
น้อง
น่าจะน้องนะ วันนี้กับน้องเล็กครับ เจ้าของไพศาลฟาร์มเนาะ
ครับ
ก็วันนี้ก็อ่ะพี่จ่าเบิร์ดอีกแล้ว ผู้คัดเลือกพันธุกรรม ทั่วราชอาณาจักรนะครับ น้องเล็กก็โดนหักคอประจำหรือเปล่า
ครับพี่เบิร์ดของจริง
เบิร์ดของจริงนะครับ ใครต้องการสายพันธุ์ดีนะครับต้องที่จ่าเบิร์ดชนะเบอร์อะไรนะพี่เบิร์ด
ศูนย์แปดแปดเก้าศูนย์ห้าสามสี่สี่เก้าครับ
อ่าเอาเบอร์ของน้องเล็กเบอร์อะไร
ศูนย์หกสองสามศูนย์สี่แปดเก้าหนึ่งเจ็ดครับ
ไพศาลฟาร์มเลี้ยงควายกี่ตัวตอนนี้
อ่ามีอยู่เก้าแม่ละ
เก้าแม่แล้ว
แปดเก้าแม่
แปดเก้าแม่
ครับ
เดี๋ยวนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใหญ่งามแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าพ่อพันธุ์เจ้าโชกุนนะครับ เป็นลูกของเจ้าสุดหล่อนะครับ กับแม่เขาหัก
ง่ายง่าย
นะครับ ตัวนี้ลูกสุดหล่อกับแม่เขาหักนะครับ มาดูกันว่าจะหล่อแค่ไหนแม่เขาหักก็คือแม่ของก้าวเจริญ สุดหล่อก็คือ พ่อของเจ้าแบงค์ปู่ของก้าวเจริญนะครับ ก็เลยนับยากกันยากๆหน่อยตัวนี้กับก้าวเจริญเนี่ย
มาแล้วนะคะ
แต่ว่า
เจ้าโชกุน
แต่ว่าหน้าตาเขาเหมือนก้าวเจริญนะหน้าเขาเนี่ย
กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ
เอาลูกมา
อืมยาวมากครับยาวมาก
แถวภาคอีสานเรา
นี่คือเจ้าโชกุนนะครับเห็นไหมน้องเล็ก
ใครครับ
สูงตัวนี้ประมาณร้อยหกสิบกว่าๆนะ
ครับร้อยหกสิบกว่า
ร้อยหกสิบสองหกสิบสามนะครับ
เรียนดีลูก
ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นพี่ชายของก้าวเจริญแหละน่าจะเกิดก่อน
ครับพี่ชาย
เป็นพี่ชายหรือเป็นอาก็ไม่รู้นะ เป็นแม่เดียวกัน แต่ว่าคนละพ่อ
เป็นแม่เดียวกันคนละพ่อ
ครับ แม่เขาลูกลูกของแม่เขาหักนะครับนี่โหสวยมากหน้าตาลำตัวยาวมากนะครับ ไม่รู้ตื่นท้ายเปล่าไม่น่าตื่นเนาะ
ไม่ตื่น ไม่ตื่นครับ
โอ้ท้ายดีไข่ดีครับหางดีมากดู ก็เป็นพ่อพันธุ์อีกทางเรื่องหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรน้ำเชื้อมีแล้วเนาะ
น้ำเชื้อมีครับ
อืมใหญ่ยาวครับตัวนี้ยอดอันนี้ของเล็กเอามาคุมฝูงนะตัวนี้
ครับยืมของเต้เต้มา
ยืมของเสียเต้มา
ที่สว่าง
ที่สว่างอารมณ์นะครับ
ยืมมาคุมฝูงชั่วคราว
อ๋อแสดงว่าถ้าใครต้องการพันธุกรรมของโชกุนก็มาดูกับน้องเล็กที่ตอนนี้อยู่ลาดยาว
อยู่ลาดยาวครับ
นะครับ ไอ้ตรงนี้หมู่บ้านอะไรน้องเล็ก
อ่า ดงประดู่งาม
บ้านดงประดูงามตำบล
ครับ ตำบลสระแก้วอำเภอลาดยาว
ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาวนะครับ
จังหวัด
จังหวัดนครสวรรค์
เปิดผสมจริงไหมหรือว่าไม่ผสม
ผสมครับ
ผสมอยู่
ผสมจริงอยู่ตอนนี้
ตัวเท่าไหร่
อ่า
อ่า
ก็สามพันห้าจอดเลือดให้ด้วย
อ่าสามพันห้าเจาะเลือดให้ด้วยมาเลยครับ
ครับ
แต่ว่าต้องเจาะเลือดเนาะ
แล้วผมเจาะให้ก็ได้
เออ
ผมเจาะให้
เจาะให้แล้วตรวจให้ด้วย
ครับ เจาะให้ตรวจให้สามพันห้า
รวมสามพันห้า
ครับ
เอาก็ค่าเจาะเลือดก็ไปแล้ว
เป็นพันละ
ห้าหกร้อยแล้ว
ไปตรวจไกลอยู่ ตรวจชัยนาทบ้านเราไม่มี
ครับ
ก็
มาเลย
ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อย
ก็แสดงว่าฝากไว้วันสองวันได้อยู่ หรือยังไง
ได้ครับ
ผสมเสร็จแล้วเอากลับ
ผสมเสร็จค่อยเอากลับวนดีๆลูก
อือหือ
เขาทางเขามันสวยมากนะเนี่ย
ตาเขาสวยมาก
เขาใหญ่ครับ
หน้าสวยหน้าหล่อเลยอะถือว่าใบหยกเลยอะหน้าหน้าตาหล่อมาก เพราะว่าเจ้าสุดหล่อนี่ก็เป็นพ่อของใบหยกนะครับ ควายตระกูลนี้มันจะหล่อหน้าตาดีเนาะ
ใช่ ครับ
สุดหล่อเนี่ยเป็นพ่อของใบหยก เป็นพ่อของ โอ้หลายตัว พ่อของเจ้าแบงค์
เชื่อง
โอ้เชื่องมาก
ขี่ได้เลย
ขี่ได้เลยเนาะแต่ว่าอย่าเพิ่งขี่เลยสวยมากคอดีครับ อายุสิบ
น่าจะได้สิบปีแล้ว ใกล้ๆสิบปี
ใกล้สิบปีครับ ควายกำลังให้ลูกเลยครับช่วงนี้เนาะควายตัวผู้เลยครับสิบปีนี่แหละกำลังให้ลูกเลยเนี่ย
ครับ กำลังเนื้อหนังฟิตเลยตอนเนี้ย
เออฟีดปังเลย ขึ้นเร็วมากไหมขึ้นเร็วไหมดิ
เร็วอยู่ ถ้าตัวเมียยอมๆก็เร็วอยู่
อืม ถ้าตัวเมียนิ่งก็โอเคอยู่เนาะ
ครับ ถ้าดินหน่อยก็ช้ากลัวตกตัวเขาใหญ่เขาก็กลัวตกเขาไม่ค่อยขึ้น
ใช่ใช่ธรรมดาเขาก็ระวังตัวเหมือนกัน
เขาระวังตัวอยู่
อืม
มันมีตัวเมียขึ้นเหรอ มันทำไมไม่ค่อยนิ่ง
ไม่ มันก็อย่างนี้
ธรรมดาไม่อยากออกไปถึงเวลาเดิน
ธรรมดา ปกติถ้ามางี้มันจะไปหาตัวเมียเขาจะพาตัวเมีย
อ
อืม
มาไง
ืม
อ๋อ รู้เลย
จะไปนู่นขาจูงออกมาข้างนอกกันแล้ว
อ๋อเหมือนกัน ถ้าออกประตูนี้แสดงว่าต้องมาประตูผม
ต้องไปนู่น ไปซองทับ
อืมไปซองครับ
อืม
ถ้าออกประตูหน้ามันจะไม่ไม่ไปไปลงป่ายาไปลงสระแต่ถ้าออกมาประตูหลังอะไปซองทับ
เอ่ออ๋ออันนี้ อ่า ไปเอาอันนี้แม่หลักของพ่อไปไหมเล็กเอา
ครับอันนี้แม่ล่ะครับ
เอามาอย่างไรน้องไอ้ตัวนี้เนี่ย
อ่า
เราไหน
อันนี้เราลาดยาวเนี่ยควายเก่า
เราลาดยาวเลย
ครับ ควายเก่าที่ลาดยาวเลย
ควายเก่าลาดยาวของผู้ใหญ่ฤทธิ์เหรอใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ป่าเอาไปข้างนอกได้ไหมเนี่ยไปโชว์โชว์ตัวความงามหน่อยดูครับควายนี่ควายเหล่าลาดยาวนะครับ
มาลงมา
โอ้โหลูกตัวนี้หล่อยัง
มาลงมา นี่คุณเมย์
อืม
มาลง
แม่พันธุ์นี่สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าประมาณร้อยห้าสิบสามบวกบวก
โอ้โฮ
ตัวนี้ละห้าสิบสามเนาะ
ครับ
โอ้สูงยาวมาก
ท้องใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้จะได้ตัวนี้ท้องครับ
ตอนนี้ท้องแล้วยัง
น่าจะได้เจ็ดแปดเดือน
ท้องกับตัวไหนไม่รู้
ลุงเพชรครับ
ท้องกับลูกเพชรอีกแล้ว
ลูกก็ลุงตัวนี้ก็ลุงเพชร
สุดยอดเลย ตัวนี้ลูกลุงเพชรเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ลูกลุงเพชรครับ ตัวนี้ก็แข้งขาดี
ตัวผู้ โอ้แล้วเปิดเปิดไหมตัวนี้เปิดราคาไหม
ยาว ตัวนี้ยังไม่ได้เปิด
เอาไว้เอาไว้ทำพ่อพันธุ์
ไว้ทำพอ มีควายฝูงที่ฝูงควายเนื้อ
เออ
ว่าจะเอาไว้ปรับพันธุกรรม
อ๋อไม่ได้ปัดลูกการควายเนื้อเนาะ
อืม
ครับ นี่
แม่นี้คงไม่เปิดหรอกมั้งเนี่ยเก็บไว้ คือเป็นแม่บล็อก
เก็บเก็บไว้เป็นแม่บอก
หน้าเขาเสียมากอะทั้งตัวนี้เนาะ
หน้าเขาจะ
อายุกี่ปีแล้วน้องเล็ก
ตัวนี้น่าจะเป็นสิบแล้วนะ เพราะว่ามีลูกก็ห้าหกตัวแล้วอะ
เป็นสิบแล้วใช่ไหม โอ้ ลูกอยู่ข้าวลูกอยู่กับเราเลยกี่ตัวลูกตอนนี้
เหลือสามตัว
ลูกสามตัว
แล้วเหลือตัวเมียอีกสองตัวเป็นแม่ละ
โอ้เป็นแม่ควายแล้ว
ครับ แล้วตัวนี้ล่าสุด จะไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยได้เล่นนะเขามาก
ควาย
ถึงเวลาก็ปล่อยถึงเวลาก็เข้าบ้าน
ถึงเวลาก็ปล่อย
อืม
แต่ว่าก็ยังถือว่าเชื่องอยู่นะครับ ถ้าไม่ค่อยจะเล่นอยู่อย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่ยัง
ครับ นี่
สวยทุกตัว
สวยมาก
ตัวนี้ท้องสวย
ค่ะรอชม
หน้าคมแล้วก็สมดุลตัวดีมากตัวนี้เนาะ
ครับ
ขนาดนี้เลี้ยงธรรมชาติด้วยนี่
ธรรมชาติ
ธรรมชาติกึ่งมีหัวมีอาหารไหมอาหารข้นไหม
ลูก ไม่ไม่มีแม่จะไม่ได้กินถ้าเสริมก็เฉพาะเสริมลูกนิดหน่อย
ไม่มีเลยเหรอ ส่วนลูก
อืม
อืม เพราะว่าช่วยบำรุงเขานิดนึง
อื ม
ลูกกินนมจะไม่ค่อยอ้วน
ของ ของแก่มากแล้วเนาะลูกก็จะชนขวบแล้ว
แก่อายุก็ ลูกชนควบเมื่อวานนี้
ดูลูกลุงเพชรครับนี่หน้าเขารอมาเลยอะ
ชนควบเมื่อวานแข้งขาดี
ให้ลูก ให้ลูกดีมากเลยแข้งขาดีมากเลยลูกเพชรตัวนี้
ท้องดี ยาว
เออ ยาวมาก ดูครับลูก ลูกลุงเพชรนะครับตัวนี้ตัวผู้
นี่ ตัวผู้
อ่าน้องเล็กผัวไว้ทำพ่อพันธุ์ แต่ก็ไม่แน่นะมันลองจีบดูครับ
มาลองจีบ
ค่ะ
ไปเอาไป
เดี๋ยวรอชมตัว
มันไม่มีลูกมัน
ตัวนี้
ป่วยไป
แชมป์แม่พันธุ์นครสวรรค์นะคะ
อืม โอ้รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
อันนี้แชมป์แม่พันธุ์รุ่นใหญ่
ด้วยตัวนี้ แม่พันธุ์รุ่นใหญ่
แชมป์ล่าสุดแชมป์แม่
ภายในเนาะแชมป์ตัวนี้แชมป์ในจังหวัดนะครับผมแม่ควาย
ครับ ครับ เมื่อเดือนสิงหา
เมื่อเดือนสิงหาที่แล้วนะครับงานนครสวรรค์นี่ท้องแก่แล้วเนี่ยตัวนี้
เพิ่งผ่านรอบน่าจะได้ท้องได้แค่สองเดือน
อ๋อเขากับ
ท้องโชกุน
โยไฮช้อนกันสุดหล่อเลยทีนี้
น่าจะมีทีเด็ดตัวนี้แข้งขาดีใจลูก
โอ้โห แข้งแข้งขาดี
ใจลูกแข้งขาดีตัวเนี้ย
เนื้อตัวลูกกี่ตัวแล้วไม่รู้
ลูกสองตัว
ลูกสองตัว
สามในท้อง
สวยมากตัวนี้สวย สมดุลตัวดีมากเลยครับ
ตัวนี้เขาจะยืนจัดท่าของเขาเอง
อืม
ตัวนี้จะไม่ค่อยดื้อ
สมกับเป็นแชมป์นครสวรรค์นะครับแชมป์ภายในนครสวรรค์เนาะตัวนี้เนาะแชมป์ในจังหวัดนะครับแต่ว่าในจังหวัดก็เขาว่าแข่งกันหืดขึ้นคอเหมือนกันนะนครสวรรค์นี่ควายเยอะมาก
ครับ ควายเยอะ ปีนี้ควายเยอะ
เพราะว่า อ่าการประกวดไม่ค่อยมีไงมันกั้นไม่นานเนาะ
ครับอั้นไว้นาน
อั้นไม่นานก็เลยแบบโอ
เกือบครึ่งปี้คลอดหนึ่งเลยเนาะ
เออไม่ใช่ครึ่งแล้วพี่ว่าเป็นปีอะขายดีมากตัวนี้
ตัวนี้ท้ายดีเต็มหมด
ขายดีเต็มหมด เหลี่ยมตัวสวยมาก ตัวยาวด้วย
ตัวยาว
อันนี้ควายเราลาดยาวแท้ๆ
ปีหน้าปี ครับ ลูกของแม่บุญมีตัวเมื่อกี้นี่ครับ
ลูกของแม่บุญมีตัวเมื่อกี้นะครับนี่ลูกตัวแรกของเขาฟันเต็มยังครบหรือยัง
ลูกตัวแรกของเขา น่าจะฝันคู่ที่สี่คู่ที่ห้าแล้ว
ฟันคู่ที่สี่ฟันเต็มแล้ว
เต็มแล้วคู่ไหนก็ขึ้นหมด
คู่แดงขึ้นมาแล้วฟันเต็มครับตัวนี้ แต่ว่าหน้าเขาสวยมากเลย เขาได้ได้แต่งไหมนี่
ตัวนี้ ไม่ได้แต่งครับเข่ามันคัดช้อนมันเอง
อ๋อขามันเขาทรงนี้เลยใช่ไหม
ครับตรงนี้
โอ้เขาสวยมาก
มาคุณมา
หน้าเขาสวยนะครับ ตาหวานเลยเลย สวยมากสวยมากเลยนี่สวยมากผมเก็บไว้เป็นแม่บล็อก
แม่บอกตัวนี้แม่บอก
ไม่มีแบ่งแล้วมั้งเลยนี่แม่ชื่อแม่อะไรครับตัวนี้
ชื่อบุญมาครับ แม่บุญมา
แม่บุญมา ลูกแม่
บุญมี
ลูกแม่บุญมี บุญมาลูกบุญมีนะครับตัวนี้สวยมาก
บุญมีตัวไหนคะทีนี้อ๋อ
ตัวแรกไง
ตัวแรก
อ๋อ ตัวแรกบุญมี
ตัวแรกบุญมีเป็นแม่ใหญ่
แม่นี้ก็สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดได้ไหม
ร้อยสี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
น่าจะได้อยู่
อายุเท่าไหร่คะ
ตัวนี้หกปี เข้าหกปีแล้วล่ะ
พ่อตัวไหนไม่รู้ตัวนี้
ตัวนี้เป็น
พ่อนี่สายลาดยาวเลยไหมเนี่ย
สายระยาวพ่อคุ้มฝูงเราธรรมดา
พ่อฝูงฝูงเลย
ครับ พ่อคุ้มฝูง
พ่อลาดยาวเลย
พ่อระยาว
ถือว่าเป็นลาดยาวร้อยเลยตัวนี้
อันนี้ยังไม่ผ่านสายพัฒนาควายนั้น
ไม่ผ่านเลยสวยขนาดนี้
ยังไม่ผ่าน
แถวนี้มีแต่ควายใหญ่อยู่แล้วไง
เออแถวนี้ไม่ดูควายใหญ่อยู่แล้ว
ครับมัน
เออสวยมาก
อย่างเงี้ยโตธรรมชาติของเขา
โตได้ยากเลยเนาะ
โตได้ยาก
เล็บแข้งเล็บขาก็ดีนะ
อืม
เล็บดีตัวเนี้ยขาดี
โอ้เล็บดีมาก สวยมากเลยเล็บ อืมท่ายืนก็สวย
น้อง ถ้ายืดสวยตัวเนี้ยมาพี่ดิ๊ก
โดยรวมแล้วเนี่ยคะแนนความสวยเนี่ยมาเต็มอ่ะตัวเนี้ย เออน่าจะแชมป์งานกกพระ
มา
ค่ะ
ไม่ใช่งานกงานนครสวรรค์
เขาจะจัดพาตัวเขาเขาไม่ดื้อ
อืม
แต่ถ้าปล่อยอะดื้อ
อืม
ถ้าอยู่ในป่ายาดื้อ
วิ่งเลยใช่ไหม
ชอบกวนเขากวนตัวอื่นแต่อยู่อย่างนี้ไม่ดื้อ
สวยมากยำเลย
อ่ามีตัวต่อไปโชว์อีกไหมคะ
มีมีครับ มีน้อง
ดู
ค่ะอ่ารอชมค่ะ
สาวเขาน้องสาว น้องสาวเขาก็ น้องของบุญมาตัวเมื่อกี้
อ่าสาว
น้องสาวตัว
น้องสาว
ใบไผ่ มีลูกหรือยังคะเนี่ย
ยังครับควายสาวครับฟันเพิ่งหัก
ควายสาว
แต่เมื่อตอนงานสวรรค์มางานนครสวรรค์ฟันยังไม่หัก
อ
ฟันเพิ่งหัก
ืมโอ้โหเดี๋ยวนี้เหลี่ยม
ตัวนี้ฟันเพิ่งหัก ตัว
อันนี้
ตัวดีมากเลยยาวมาก
นี้ยาว
การันตีด้วยรางวัลอะไรคะ
เลย
แชมป์ครับแชมป์ฟันน้ำนมที่นครสวรรค์ภายใน
อืม
แชมป์ภายในนครสวรรค์นะครับ
ครับ
ลูกแม่บุญมีอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ก็พูดง่ายๆคือแชมป์นครสวรรค์แหละตัวเนี้ยรุ่นฟันน้ำนม
ครับนี่ก็ยังไม่ผ่านสายพัฒนา
เออ งานสุดในนครสวรรค์
อันนี้ก็ลูกพ่อคุมฝูงแล้ว ยังไม่ผ่านสายใหญ่เลย
โอ้โหใหญ่มากเลยตัวนี้ร้อยสี่สิบกว่าแล้วเนี่ยปลาน้ำนม
แต่ตัวเขาใหญ่ติดแม่ ครับสูงจะสูงกว่าพี่เขาละ
เออ
แต่ท้ายสูงกว่า แต่ข้างหน้ายังขึ้นไม่ถึง
ข้างหน้าก็ยังสูงขึ้นอีก เพราะว่าท้าย
ครับท้ายกระดกเยอะตัวเนี้ย
ท้ายโดกกระโดกเลยอ่ะ
ยังสูงกว่าท้ายสูงข้างหน้ายังเป็นคืบอยู่เลย
อืม ลูกแม่บุญมี
แม่บุญมี
กับพ่อคุมฝูง
ครับ
อันนี้ก็ลาดยาวร้อยเหมือนกันอย่างนั้นเนี่ย
ครับระยาวร้อยยังไม่ผ่าน
พ่อคุณฝูงอยู่ตรงไหนคะนี่ อยู่ใกล้ๆนี่เหรอ
ฮะ
พ่อคุมฝูง
คือขายไปแล้ว
ขายไปหมดแล้วครับ
เอออยู่กับเราเองตั้งแต่ก่อนเนาะ
อ๋อ
ครับ
พ่อคุมฝูงตัวสูงแค่ไหนคะ
อ่า
ที่นี่
น่ามันก็น่าจะร้อยห้าสิบหน่อยๆแหละใกล้ๆร้อยห้าสิบื
อ ม
ร้อยสิบกว่าๆหน่อยๆเนาะ
แต่ก็ใหญ่ ขายเนื้อยังไปยังเกือบแสนเลย
เป็นเป็น
อื
ขายเนื้อ
ม
ขายเดี๋ยวนี้เจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นแล้วนะ
ครับ ใคร
แสดงว่าแต่ก่อนนี่เล็กเนี่ยจะเลี้ยงควายฝูง
ควายฝูง
แล้วก็มีแม่บุญมีเนี่ยเป็นตัวสวยเลยเก็บไว้
ครับ แล้วก็ลูกมันก็ขายหมดมีขยักไว้ได้แค่สองตัว
อ๋อ
พวกพวกกันแบ่งกัน
ก็เริ่มต้นจากควายฝูงแต่ว่าแม่บุญมีนี่ตัวทรงองค์เอวดีนะสวย
ครับ สวยอยู่
ก็เลยเก็บไว้ มาต่อยอดต่อ
ตอนนี้ควายมีราคาแล้วก็ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงใหม่
เออ อ่า
พัฒนาใหม่
ใช่
รุ่นหน้าน่าจะมีสวยหลายตัว รุ่นลูกเขาอะเพราะว่า
รุ่นนี้ก็สวยแล้วแต่ว่ารุ่นลูกนี่รุ่นนี้เอาโชกุนพัฒนาทั้งหมดเลย แล้วไอ้ควายนี้เลี้ยงไว้กี่ตัวตัวนั้น
ตอนนั้นเยอะเจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบเลย
ตอนนี้เหลือข้างนอกอยู่สักใกล้ๆสามสิบเหลือไม่เท่าแล้ว
แล้วผสมตัวไหน หรือโชกุนใส่เลยเหรอ
ไม่ได้ใส่ เป็นมีพ่ออีกตัวง
เอาละ
ครับ
พ่อคุมฝูง
อ่ะชุดนั้นต่างหากชุดนี้ก็แยก
อ๋อแยกชุดเลย
คนใช้พ่อคนละพ่อละ
อื
อืม
อันนี้จะเอาโชกุนเข้ามาใส่
ม ปรับปรุงสายพันธุ์แล้ว
ครับ
อันนี้ชุดควายงาม
ชุดสวยงามชุดสายพัฒนา
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะออกไปชมชุดควายเนื้อ
ไป
ด้วยนะคะ
เอาตัวตัวอื่นก่อน อีกกี่ตัวดิ
อ่ะดูตัวอื่นตัว
มีกี่ตัวแม่พันธุ์
มีครับ
ของบุญมี
ตัวนี้พี่ของ
พี่สาวบุญมี
แม่บุญมี
อันนี้ก็เป็นแม่หลัก
อันนี้ก็เราระยาวแท้ๆเลย
หล่อลาดยาวเลยแท้
หน้าเขาเหมือนบุญมีเป๊ะ
เออ หน้าเขาเป็นกัน
แต่ขนาดตัวจะต่างกันหน่อย
แต่ว่าดูการจ่ายลูกครับ
แต่ลูกเกิน
โอ
ลูก้สิบเอ็ดเดือน
ลูกออกมาลูกให้ดีแท้ดิ
ลูกสิบเอ็ดเดือน
ลูกสิบเอ็ดเดือน
มาชัดมาชัดมาลูกชัดมาชัด ลูกสิบเอ็ดเดือนมาเกินเลย
มาใหญ่ มาใหญ่กว่าไอ้ตัวเมื่อกี้กันแน่ลูกเลย
ใหญ่กว่าครับ
ใหญ่กว่าลูกให้ลูกจ่ายลูกดีมากเลยเนี่ย
ใหญ่ลูกดีตัวเนี้ย
ท้องนี้ผสมหรือยัง
ผสมโชกุนไปละแต่ยังไม่ผ่านร้อบ
โอ ไม่เป็นไรพ่อพันธุ์อยู่นี่อยู่ยังแจ๋วอยู่
ตอนนั้นติดโควิดติดอะไรมันหลายเรื่องอะมันสัตว์มันก็เลยห่าง
อืม อืม
เป็นสัตว์ก็เงียบจับไม่ถูกอะผสมเทียมไม่ได้เลย เป็นสัตว์เงียบเป็นอะไรเงี้ย เราไม่มีพ่อคุมอยู่แล้วไงแต่นี้เอาโชกุนมา
อืม
เป็นสัตว์ไม่ต้องกลัว
หวาย
เสียบ
อืม
กว่าจะควักพังแค่ไหนบริษัท
ครับ เป็นเงียบเป็นอะไร มันธรรมชาติเขาเขารู้เขาเอง
ใช่เขารู้เขาเองตัวนี้
ไม่มีเมือกเขาก็เป็นสัตว์แบบว่าเขารู้แต่เราไม่รู้
ใช่
นี่ลูกเขามาละ
โอ้จะลูกสวยมากเลยลูก
ท้ายเท่าแม่ละ
เออ
อันนี้ลูกตัวไหนคะเนี่ย
อันนี้ลูกพ่อคุมฝูง
อือหือ
หน้าสวย
หน้าสวยหล่อมากก้านตัวก็ดี
ตัวนี้มีเจ้าของแล้ว
เอาเลยปล่อยไปเท่าไหร่ตัวนี้บอกได้ไหม
ปล่อยไปตอนเล็กๆไม่แพงอ่ะ ปล่อยไปหกหมื่นเอง
อืม
อืม
ยังน่าเสียดายอยู่เลยตอนนี้ได้หลายตังค์เลย
อ๋อ ไม่เป็นไรก็แบ่งกันไปเลี้ยง
พี่พี่เขาแบ่งไปเลี้ยง
เออรอลูก
ปีหน้าพี่เขาบอกจะไปเดินงานนครสวรรค์ถ้าสองขวบก็คงโตใหญ่กว่าแม่เยอะอะ
อืม ใหญ่ดี
อีกปีหนึ่งอะ
อันนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยสิบเอ็ดเดือนแล้วใหญ่แท้
ดีแข้งขาก็พอได้หางดี
อืม
สิบเอ็ดเดือน สูงเท่าแม่แล้ว อีกนิดเดียว ชก
ค่ะ ดูชมตัวต่อไปค่ะ
แต่เป็นของสายลุงยัดแต่ยัด
แม่น้ำเพชร
สายลุงหยัดอันนั้นเมื่อกี้สายผู้ใหญ่ฤทธิ์เนาะ
วังม้าตะกอนนี้ ครับ
เหล่าลาดยาวนะคะ
ตัวนี้ก็ยาวหลังตรง
โอ้สังเกตเต่าลาดยาวดิจะตัวยาวเนาะตัวยาวตัวเหลี่ยมดี
หนา ตัวนี้ก็หนา ตัวนี้ก็ใส่โชกุนไปละ
อืม
ผ่านละ
โอ้โหเป็นไม่ออกมาเป็นรถไฟเลยนะตัวนี้เนี่ย
เล็บก็เล็บก็ดีแข้งขาก็พอใช้ได้
สังเกต สังเกตลาดยาวดิเขาก็จะออกสไตล์เดียวกันหมดเลยเนี่ย
เขาจะบ่งทางหน่อย เขาจะทางทาง
เออ เขาจะคางๆแล้วก็
ครับ ครับ
ปลายเขาจะเรียวเล็กเนาะ
จะลอมลอมๆเรียวๆ
อืม
น้ำเพชร
ปลายเขาจะเรียวเล็กหล่อลาดยาวดิแต่ว่าเนื้อตัวดีมากครับ
ตัวนี้เนื้อตัวดี
อืมดูเนื้อตัวดีมากเลยตัวนี้ สูงร้อยเท่าไหร่นี่
น่าจะไม่เกินร้อยสี่สิบห้าสิบหกไม่เกินนี้
อืมแต่ว่าเป็นควายที่พัฒนาได้ อายุเท่าไหร่แล้วน้องเล็กตัวนี้
หกปีได้ครับตัวเนี้ย
หกปี
รุ่นเดียวก็บุญมาลูกเท่ากันสองตัว
เอาลูกเท่ากันสองตัว
ครับ
โอ้ควายกำลังให้ลูกเลยช่วงนี้เนาะลูกสองลูกที่สามนี่แหละจะแจ่มเลยแหละ
ครับ ตัวนี้จะขี้กลัว
แต่ว่าตก
กลัวเข็ม
ที่ผ่าน อ๋อ
กลัวเข็มตัวเนี้ย เวลาโดนจับชอบโดนฉีดยาอะไรเงี้ย
เออ
เขาจะขี้กลัว
ไม่ฉีดจากไม่ฉีดลูก
ไม่ฉีดลูก
ไม่ฉีดไม่ฉีดไม่ฉีด
สวยสวยสวย เนื้อดีตัวเนี้ย
อืม
หลังตรง
หลังตรงเป้เลยกระดานหลังดีทุกตัวไหลหน้าไม่ยกเลยอะสังเกตแล้วควายลาดยาวนี่ไหลหน้าจะเสมอ
ครับ
หลังหลังจะตรงยาวเนาะเอออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่เพิ่งเพิ่งมาสังเกตเลยเนี่ยถ้าควายทรงนี่ควายลาดยาว
หอยขัน
ไปคันกินเลย
หอยขันกินน้ำใหม่มา
อืม
สวยลูก ที่ตื่น
ตัวนี้เก็บเป็นแม่บล็อกไม่มีตัวเปิดเลย
แม่แม่บอกมันไม่มีตัวเปิดก็รุ่นลูกเปิดหมด รุ่นต่อไป
ลืมไปเปิดหมด
เปิดหมด
มาดูมาดูได้ครับเนาะ
มาชมได้
ปีหน้าแหละเนาะ
ปีหน้าช่วงมีมกรากุมภามีนาก็ มีนาเมษาน่าจะมีออกสี่ห้าแม่
อืมได้ไม่ออกแล้ว ลูกโชกุน
อืม
ลูกผสมเทียม
ลูกผสมเทียมของใครบ้าง
มีลุงเพชรแล้วก็มีลูกของแก้วฟ้า ไม่ใช่ตัวแก้วฟ้าแล้วลูกของเขา
ลูกของเขาแก้วฟ้า
ครับ แล้วก็มีลูกพ่อคมฝูงอีกสี่ตัวสามตัว
อืม ควายพวกนี้เนาะควายเหล่าลาดยาวเลยเนาะ
ครับ ครับควายเกิดที่นี่ทั้งนั้นเลย ไม่ได้ซื้อเข้าเลย
ไม่ได้ซื้อเข้าเลย
ชุดนี้ก็ไม่ได้ซื้อเข้าเลยควายเกิดที่นี่ควายฝูงที่นี่
ควายฝูงที่นี่ อืมพัฒนามาจากที่นี่พัฒนามาจากน้องเล็กเอง
ครับช่วงต้นปีจะมีอยู่สี่ห้าแม่
อืม
ถ้าสนใจก็มาดูได้
อืม
แบ่งปันลูกสาวไปเลี้ยง
อืมได้ เดี๋ยวพี่จะมาดูด้วยแหละ
เพชร
ไปเอาเขามากินเลย เดี๋ยวเขาตื่น
ไปเดี๋ยวไปป่าหญ้ากันไปไปลูกไป
ไปลูกไป
ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะคะ
ไปดูบรรยากาศไฟฝูง
บรรยากาศออกคอกลงป่าหญ้านะคะ
ไปลูกไป ไปตักไป ไปตักเลย
บ่ายสี่โมงเย็น รอบอีกรอบนึง สองแดดสองอิ่ม
ครับ
เหมือนท่าน
ลงน้ำวันละสามสี่รอบอะ
เอ่อลงน้ำ
หมอเอาหนังติ๊กหน้าบ้านให้มั่งเลยอ่า
ไปค่ะไปไปนู่นค่ะ
ไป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 
ไปนู่นเลยค่ะ
ไปลูกไป
อ่า ไปนู่นเลย อ่า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาดูไม่ได้เลยนะผอมยิ่งกว่านี้อีกนับที่โครงได้หมดเลย เนี่ยอาทิตย์เดียวมันยังทำภาพติดติดโครงหน่อยเลย มันก็อ้วนไหวนะ
อ่า ไป
อย่างนี้เปิดไหมไอ้ตัวเล็กเนี่ยตัวเมียเนี่ย
เปิด เดี๋ยวเปิดให้เขาสมบูรณ์นี้สักหน่อย
เออเปิดประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ไม่กี่หมื่นแล้วครับ
ชายหนุ่มเปิด เอ้ยไม่ใช่ชายหนุ่มนี่ปล่อยไหมคะนี่
ปล่อยครับ
ปล่อยเหมือนกัน
ต้องปล่อยที่หลัง จะดันท้าย
อ๋อ
ตัวไม่เดินอ่ะเขาดัน
ผู้ชายต้อง
จ่าฝูงก็เดินท้าย
อ่า
เดินท้าย
อ่าไปนะคะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너.
แต่ตอนนี้มันท้องหมดก็เลย
โอ้ยมันตัวใหญ่อยู่นะนี่พวกนี้เลย
ท้อง มีตัวใหญ่ก็มีหลายตัว แต่มันจับไม่ค่อยได้
อืมแล้วไอเดินไอเดินมา
ตัวนี้ตัวเผือกนี่เป็นลูกแก้วฟ้า
ไอเดินมาตัวตีตัวตีนั้นตัวผู้ตัวเมียตัวเมีย
อันนี้แพะใครคะเนี่ยแพะ
แต่ที่นี่แหละครับ
แพะพี่เหมือนกันเหรอ
แต่ให้พี่เขาเลี้ยง
อืม
อ๋อ
ชุดนี้ตัวเมียไม่เหลือแล้ว ตัวเมียรุ่นนี้นะ
ได้ชมแพะด้วยนะคะคราวนี้
ตัวละห้าหมื่นห้าหมื่นไม่มีขายเลยนะ
อ๋อนี่เหลือตัวผู้แล้ว
จะเดินเข้าไปได้ไม่ไม่มันไม่ฝึกไม่ฟัดไอ้พวกเนี้ย
อ๋อไอ้พวกนี้คือตัวผู้
อันนี้คือเซตควายเนื้อ
เจ็ดไฟเนื้อมีแต่ตัวเมียล้วนๆเลยแม่พันธุ์
แต่ว่าขนาดควายเนื้อก็ดูเป็นใหญ่ ๆ อยู่นะคะเนี่ย
ใหญ่ครับร้อยสี่สิบสี่สิบกว่าก็มีหลาย
เออ
เออขอเดี๋ยวดูได้ไหมนี่
ตัวอยู่ อ่างๆใหญ่ๆมีอยู่
ไปชมไปชม
เข้าไปเลยมันไม่ฟึดไม่ฟัดพวกเนี้ย
เอาก็ต้องเจ้าของมาอธิบายด้วยเลยเนาะอ๋อเดี๋ยวดูควายฝั่งนี้เหรอ
เดี๋ยวจะไล่มันลงน้ำ
อ๋อ
ถ่ายได้ครับไม่มีไม่เดินได้คนตาตา
นี่นะคะ ควายเนื้อนะคะ ขนาดว่าควายเนื้อยังเนื้อตัวดีๆ เยอะแยะเลยค่ะ
เอามาดูใครสนใจพ่อพันธุ์เอาไปคุมฝูงนะครับนี่
หื ม โอ้โหนะคะ เนื้อตัวดีมาก มาชมบรรยากาศนะคะ ทั้งฝูงแพะ ทั้งการไล่ควายลงทุ่งนะคะ วิถีเกษตรกร แยกเป็นฝั่งควายเนื้อ ควายงามชัดเจนนะคะ
โต๊ะ
อันนี้หญ้าอะไรคะเนี่ย
แพงโกล่าครับ
แพงโกล่า ปล่อยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ปล่อย ถ้าฝนไม่ตกก็จะปล่อย ถ้าฝนตกก็ไม่ได้ปล่อย
อ๋อ แล้วแบบตัดมีไหมคะ
แบบตัดหาข้างนอก ปีนี้ตัดข้างนอก ตัดหญ้าทั่วไป
อืม
แต่ตอนเย็นจะกินแพงโกล่าที่เราปลูก
ปล่อยให้เล็มเองตามธรรมชาติเลย
ก็หมดเนี่ย ครับ ตอนเช้าก็หญ้าทั่วไป
เหยียบอย่างนี้มันไม่ตายเหรอคะเนี่ย
ไม่ครับ เดี๋ยวเขาก็ฟื้น เดี๋ยวเราใส่เขาเขากินเสร็จเราก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยใหม่
ใช่ไหมคะ อืม
ก็จะมีเฮลหมูอะไรแซมนิดหน่อย
สุดยอด เล็มแพงโกล่าเลยจ้า
ก็ดูที่หน่อยเยอะกี่ไร่เนี่ย
มีไม่กี่ไร่แค่สี่ห้าไร่สี่ฝั่งนี้อีกเดี๋ยวเขาก็ข้ามไป ของแพะก็สองอันนี้ แพะสองล็อก
เอา พูดถึงเลมเนี่ยหญ้ามันตายไหมปกติ
อ๋อ
มันก็มีมั่งถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำมันก็ยุบ
ไม่ตายมั้ง
มียุบ
อ๋อเราต้องใส่น้ำตลอด
ครับ ก็มีใส่น้ำอันนี้น้ำฝนตกทุกวัน
นานแค่ไหนใส่น้ำทีคะ
ก็เขากินหมดเราก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยเลย ก็บำรุงขึ้นมาใหม่
อ๋อ หมายถึงถ้าหมดแบบสไตล์แบบแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้คือหมดละเดี๋ยวก็ต้องใส่น้ำใส่ปุ๋ย
อ๋อ
หมดแพ้เล็มต่อ
แพะนี่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ตอนนี้โลละร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบแต่มั้งแพะก็แพงครับ
อืม ดูสิน่ารักจัง
นี่ไง
แพะ
เขาเลี้ยงเนื้อหรือเลี้ยงอะไรยังไง
เลี้ยงเนื้อ
ไอตัวเล็กๆนี้ตัวเท่าไหร่นี่ยังไม่
ตลาดนี่
ยังไม่ทิ้งนมอย่างนั้นน่ะ
ตลาดนี่ใคร
ก็มีพ่อค้าเยอะ
ใคร
ถ้าเราขายนะ
ค่ะ
พ่อค้าเยอะความทั่วไปส่วนใหญ่
ใครบริโภคคะเนื้อแพะนี่
เขาน่าจะส่งออกอะไรเงี้ยนะ
เหรอคะอ๋อ
ครับเพื่อนบ้าน
มันจะมารับซื้อเลยใช่ไหมพวกนี้
ครับ ตัวนี้เพิ่งออกชุดนี้เพิ่งออกได้สองเดือนก็กว่า
อืม
ยังไม่ยังไม่ทิ้งนม
ดูดิ
ถ้าขายเป็นตัวหย่านมเท่าไหร่
ก็สามพันสี่พันแล้วแต่ขนาดครับ
อืมแต่ถ้าซื้อขายเป็นกิโลอะมันกี่
อืม
ร้อยกว่าตอนเนี้ย
กิโล
ต้องเช็คราคาขึ้นลงตลอด
อืม
บางทีก็ร้อยสี่ร้อยสามสิบ
อืม
ดูสิบรรยากาศ
โอ้ยชิลมาก
สวยงามมาก
หญ้าก็สวย
ตอนเย็นเขาจะได้ผ่อนคลาย ตอนเย็นจะปล่อยเขาทุกวัน
อืม
แต่ตอนเช้ากินในคอกตัดหญ้าให้
เอาถ่ายในรูปญาติหรือไหมไอ้โชกุนนี่
โอ๊ยนั่นไง
ไม่อยากรักในทุ่งอ่ะ ในทุ่งจับง่าย
เดินอยู่นั่นไง
จับจับง่ายไหม
จับง่าย มีอยู่พวกแม่ควายจะจับยักษ์นะ
เออ
นี่ไง เจ้าโชกุน
โชกุนจับง่าย
มาแล้วครับเจ้าโชกุนรูปหล่อ
เดินอย่างมีความสุขท่ามกลางสาวสวย
อารมณ์ก็ดี
อารมณ์ดี
เออน่ากินอารมณ์ดี
ดูตัวนี้ก็มีความสุขดู อื้อฮือ
มีน้ำหน่อยๆก็จะเล่นอย่างนี้
จะมีน้ำหน่อยก็เป็นปากเลย
ทำไร
<laughs> มันจะตายเพราะอย่างนี้เลยยะ
ใช่ ถ้ากินเฉยๆไม่เป็นไร
ไปแล้ว เป็นทางเลยนะคะ เออ สบายใจดีนะคะ
ถ่ายรูปหน่อยสวยมากเลยอย่างเงี้ย อาณาจักรของโชกุน
ให้พี่จับมา จับถ่าย ถ่ายได้
ฮะพี่ถ่ายเราไปได้ไหม
ไปสิป๊าป๊าอา
ได้พี่ถ่ายได้
ไปลูกมา
อา
จับแน่น
วันนี้ก็มาเจอบรรยากาศที่สวยนะครับแมลงปอเต็มท้องทุ่งเลยเนาะ
ๆยาเขียว
แสดงว่า ไม่มีมลพิษเลยใช่ไหมตรงนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยนะครับตัวนี้หญ้าปล่อยควายควายควายก็แบ่งเป็นสอง
ไม่มี สอง
สองโซน
ครับสองโซน
ควายเนื้อกับควายงามควายเนื้อจะเลือกเลี้ยงไหมหรือว่าจะเลี้ยงต่อไป
ครับ เลี้ยงต่อไปครับ
อืม
ไฟเนื้อก็มีราคานะ
ถ้ามีใครสนใจ
มาแบ่งได้แต่ต้องรอรุ่นลูกอย่างเดียว
มาแบ่งได้
ลูกชุดนี้ก็หมดแล้ว
เอาพ่อพันธุ์ตัวผู้มาแล้วเหรอ
ครับ ปีหน้า
เขาเขาจองได้ยังตัวผู้นี่
ตัวผู้ยัง
อ๋อแต่ว่ายัง
ตัวผู้มาแบ่งได้อยู่แต่ตัวเมียไม่มี
ยังไม่ครบขาย อ๋อ
ยังไม่ทิ้งนมด้วยหลาย ๆ ตัว ยังมีกินนมอยู่
อ๋อตัวเมียเห็นอยู่สองตัวสามตัว
ครับ น่าจะหมดแล้ว
เอาละขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
อ๋อรอบรอบหน้ามีไหมรอบหน้าอ่า
รอบหน้ามียังคาท้องอยู่ ถ้ามา
มีตัวไหนบ้าง
ปีปีหน้า
ปีหน้าเนี่ย
ปีหน้ามีหลาย ก็มีทั้งที่คุ้มฝูงแล้วก็ในคอกอันนี้ก็มี
อ๋อในในห้องนี้ก็มีสี่ห้าแม่คุมฝูงนู่น
สี่ห้าแม่ ก็อีกหลายแม่
ไอ้พวกนู้นก็อีกหลายแม่เป็นพ่อคุมฝูง แต่ว่าเป็นสายลุงกำนัน
ครับ ครับ
อ๋อตัวเมียสวยๆก็ราคาเท่าไหร่มาตรฐาน ตัวนู้นเอาราคาควายเนื้อก่อน
ควายเนื้อก็ตอนนี้ก็ถ้ามีห้าหมื่นไม่พอขายเลย
ห้าหมื่นจะพอขายตัวเมียเนาะ
แค่ลูกควายเนื้อแล้วครับ
ลูกควายเนื้อตัวละห้าหมื่นนะครับ
สี่หมื่นห้าหมื่นเรียบ
เรียบ
ไม่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย
น่าจะเรียบเพราะว่าพ่อกับพ่อดี
ซื้อแต่ยังไม่ทิ้งนมเลย
เออซื้อยังไม่ <laughs> แล้วก็ควายงาม ปีนี้มีอยู่กี่แม่
ไว้ ปีนี้มีแปดเก้าแม่
แปดเก้าแม่แต่ว่าลูกนี่ขายหมดแน่นอน
ครับ ปีหน้าขายหมดแต่ยังต้องรอดูลูกก่อนราคา
ชุดนี้ เหลือ เหลือดูดูลูก
ครับ
ขายหมดแต่ว่าต้องดูราคาลูกยังไม่ได้บอกเนาะ
ครับต้องดูตัวให้ออกก่อน
ต้องดูตัวให้ออกกัน
ครับ
ก็ชิงนมก็สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนก็พอรู้แล้วว่าราคาจะเท่าไหร่เนาะ
จับได้ ครับ ถ้าเริ่มออกก็เริ่มมาดูได้
อ่า
ดูรูปร่างผิวพรรณ
ชุดนี้ก็คือลูก ลูกโชกุนเกือบหมด
โชกุนปีนี้ทับได้สามแล้วก็เหล็กตรงยังไม่ทับ ถ้าทับอีกก็เป็นสี่แต่ปีหน้าถ้าออกลูกใหม่ว่าจะใส่
อืม โชกุนหมดเลย
ใส่ครบ ครับ ใส่ให้หมดเลย
โอ้สุดยอด แล้วใครที่จะมาผสมกับโชกุนก็ผสมได้
ผสมได้ครับ
สามพันห้า
สามพันห้าตัวเลือด
ตรวจเลือดให้ด้วย
ครับ
อืมก็เป็นแนวทางเลือกดี
ราคา ชาวบ้านก็จับต้องได้ราคาเนี้ย
เออแต่ว่าถูกต้องเลย
จะไปผสมเทียมอย่างเดียวก็ไม่ไหวห้าพันยังไม่ท้องเลย
ถูกต้อง อย่างนี้ก็เหมือนยี่สิบสองร้อยตัวยัดเข้าไปทีเดียวอ่ะอืม
คนคน
อ่ะ
ครับ
ก็อาชีพเลี้ยงควายก็ น้องเล็กทำมากี่อาชีพ
ครับ ตอนนี้อาชีพเดียวเลย
เลี้ยงควายเลย
ครับ
เลี้ยงแพะด้วยนะ
แพะด้วยควายด้วย อาชีพเดียวเลย
เอออาชีพเลี้ยงสัตว์
ครับ
นะครับ รายได้ก็อยู่ได้เลยเนาะ
อยู่ได้ครับ
ดีเลยแหละหรือยังไง
ครับ ดีเลย
ปีนี้ขายควายได้เท่าไหร่
ปีนี้มีขายได้ไม่กี่ตัวเองตรงนู้นสามสี่ตัว
เออ
มีหลักแสนมีสองแสนมีหลักหมื่นก็ขายไปหลายตัวปีเนี้ย
สามสี่ตัว ก็เกือบล้านอ่ะพูดง่ายๆเนาะก็อยู่ได้ ก็ถึงคนรุ่นใหม่ที่จะมาเลี้ยงควายเนี่ยควายจะไม่มีวันราคาตกอยู่แล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มีตก มีแต่
อย่างน้อยราคาไม่ถึงแสนเจ็ดแปดหมื่นก็อยู่ได้
เออ
ถ้ามีถ้ามีสิบแม่ก็
เจ็ดแปดแสนน่ะปีหนึ่งเนาะขายเนื้อก็ได้นะ
ติด ครับ ขายเนื้อก็ได้อยู่
และตอนนี้ก็จะทำเขาจะทำเป็นควายเนื้อส่งออกกำลังจะผลักดันกันอยู่
ครับ
มันก็เป็นทางเลือกที่ดี
ควายเนื้อก็ต้องถ้าควายเนื้อโครงสร้างดีมันก็มีราคาขึ้นไปอีก
อืมอืมก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเล็กมากๆนะครับที่นั่นต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ครับ